สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์วันที่ 3 เดือน 11 68 เนาะ ออกกำลังกายคือเก่าพื้นจื้นจื้อเชอะแฉะพี่น้อง มาสวนเนาะ มาสวนแล้วก็ ตอนแรกฝนมันบ่ตกเด้ ย่างมาสวนมันจั่งตก ผมก็เลยค้านกลับ มันก็บ่ได้ตกแฮง มันลงเม็ดปอยๆ จั่งซี้นะ ใกล้เกินไปบ่ล่ะ มองเห็นเขาบ่ พื้นมันก็สิมื่นๆ แหน่ มันก็เล่นยากแหน่นะ ก็เลยเขามาเตะบอลอยู่ข้างล่าง เขาก็เล่นบ่ได้ เพราะว่าพื้นมันลื่น เขาก็กันกลับล่ะ ก้อนหิน หนึ่ง สอง สาม ออกกำลังกายยามเช้าเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด เล่นลูกกลิ้งลดพุง แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 โอ้ย พื้นมันมื่น 37 38 39 40 41 42 43 44 45
46 47 48
หมุนไปหมุนมา 49
50 51 52
53 54
55 56
57 58 59
60
61 62 63
64
เสียงรองเท้าเด้อ บ่แม่นเสียงตดเด้อ เสียงรองเท้ามันถูพื้นนะ
65
66 67
68 69
70
71 72
73 74 75 76
77 78 79
80 81
82 83 84 85 86 87
88
89 90
91 92 93
94 95
96 97 98 99
100
101
102
103 104
105
106
107 108
109
110.
โอ้ย
111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122
เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150
อย่าว่าผมเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยอยู่ <laughs> เมื่อยอยู่ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้องพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปอัน วันที่ 3 เดือน 11 68 แค่นี้เนาะ บ๊ายบาย